โน้ย เดี๋ยวนี้ชักจะเกินหน้าเกินตาแล้วนะนางธิดา มี skin ใหม่เข้าเต็มเลยนะ นอกจากจะเป็นลูกรักของพ่อแล้วแกยังจะเป็นลูกรักของทีมงานอีกเหรอ คนอย่างฉัน ไม่มีวันแพ้คนอย่างแกหรอกนางธิดา ฉันต้องเป็นนางเอก ฉันต้องเป็นที่หนึ่ง ฉันต้องเด่นต้องดัง ต้องปังกว่าแก นางธิดาณเรือนครูสมัย จะยังอยู่ไหมล่ะเนี่ย ไม่ได้มาบ้านพ่อครูซะนานเลย ตั้งแต่โดนไอ้แว่นเอามีดปักหัวครั้งนั้น พูดแล้วยังเจ็บใจไม่หาย ตา ตา ตาจ๊ะ ยังอยู่ไหมจ๊ะตา ฮะ สงสัยจะไปเกิดใหม่แล้วมั้ง
กูยังไม่เกิด กูยังอยู่ อีผีตัวไหนมันมาแช่งกูถึงศาลละเนี่ย
ยังไม่ไปผุดไปเกิดจริงด้วย ราตรีเองจ้ะตาที่เป็นนางเอกของคณะจำได้ไหม
โอ้ มึงนี่เอง อีคนที่มาบนว่าจะลำแก้ผ้าถวาย แต่มาลำอย่างเดียวไม่แก้ผ้า เอาเอาเอาจะมาแก้ผ้าแล้วเหรอ
โอ้ยไม่ใช่หรอกจ้ะตา วันนี้ฉันจะมาบนเพิ่ม
โอ้ย อันเก่ายังไม่แก้เลย จะมาบนใหม่อีกแล้วเหรอเอง โอ้ยไม่เอาไม่เอา
น่านะตา ลองฟังคำขอฉันดูก่อน ตาอาจจะสนใจก็ได้
อืม จะจริงเหรอ อ่ะไหนลองว่ามาก่อนสิเอง
ก็เนี่ยนะจ๊ะตา นางธิดามาได้ชุดใหม่เป็นกระบุงเลยอ่ะ มีแต่ชุดสวยๆทั้งนั้น ไอ้ฉันก็เลยอยากจะได้ชุดใหม่สวยๆแซ่บๆ เซซี่เซซี่ เอาไปใส่สู้กับมันนะจ๊ะตา แถมถ้าฉันได้นะ ฉันจะเอามาใส่ให้ตาดูเป็น feel ลำแก้บนไง ลำแบบใหม่ ใส่ชุดเซ็กซี่ แบบที่ตาไม่เคยดูที่ไหนเป็นแน่
อืม ขี่ช้าเหมือนเดิมนะเอง แต่ก็น่าสนใจดี ข้าเองก็เบื่อเบื่อศาลข้าไม่เคยจะมีใครมาถวายตุ๊กตานางรำเลย ถวายแต่พวงมาลัยไม่รู้ทำไม
งั้นแปลว่าตาจะช่วยฉันใช่ไหมจ๊ะ
แม่เสียงอ่อนเสียงหวานขึ้นมาเชียวนะเอง อ่ะ เอานี่ไป
เอ๊ะ อันนี้มันอะไรกันเหรอจ๊ะตา
โคตร
โค้ด โค้ดอะไรกันจ๊ะตา
ก็
ChampagneTheQueen Code โค้ดส่วนลดที่สามารถใช้ได้ในเกม Home Sweet Home Online ไม่ว่าจะเป็นพิธีไหว้พระจันทร์สีเลือด หรือหม้อละโมบก็สามารถใช้เป็นส่วนลดได้ วิธีใช้ก็ง่ายสุดๆ เพียงแค่ทุกคนเลื่อนไปที่คำอธิบายใต้คลิป กดลิงก์ที่ข้างหน้าเขียนว่า QR Code ลิงก์ก็จะพาคุณเข้าไปที่รูปภาพของ QR Code และคุณก็สามารถสแกนเพื่อรับรหัสเอาไปใช้เป็นส่วนลดในเกมได้เลย โหยโค้ดที่ตาให้มามันเลิศจริงๆเลยจ้ะเอาไปใช้มาแล้วได้ชุดถูกใจสุดได้ทั้งเสื้อหมาตัวจิ๋วกระโปรงผ้าสิ้นลายสวยแถมเครื่องประดับเรืองแสงอีกต่างหากและที่ถูกใจที่สุดเอวลอยสุดแซ่บโชว์เอวสองนิ้วของหนู
นั่นเอวหรือนิ้วก้อย
ตาจ๊ะเดี๋ยวฉันต้องเอาชุดนี้ไปอวดชาวนิวรณ์ก่อนแล้วล่ะพอใส่ชุดนี้เนี่ยฉันเป็นดาวเด่นแน่นอนส่วนนางธิดาจะได้เป็นดาวตก
อ้าวเฮ้ย แล้วลำชุดพิเศษสุดเซ็กซี่ของข้าละเอง
เอานะจ๊ะตาเดี๋ยวหนูรีบไปรีบมานี่หนูตั้งหุ่นนางรำไว้รอแล้วออกไปโชว์ตัวเสร็จเดี๋ยวรีบมาลำให้ตาดูเลยจ้ะงั้นเดี๋ยวหนูไปก่อนนะจ๊ะตาเดี๋ยวรีบมาจ้ะ
อีนี่ บิดเก่งจริงๆเลยนางรำหรือสิงนักบิดกันละเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหล test test สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กันกับควีนใน Home Sweet Home Online ไม่ได้มานานกันเลยนะฮะเกมนี้แฟนๆ Home เนี่ยคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าโอ๊ยไม่มานานจริงนะตีประตูไปหนึ่งทีเราก็ลืมว่าต้องกด E นะคะอ่ะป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 ะมานี่เลยมาแอบเปิดประตูเหรอคะน้องยูริมาฮะตอนนี้เรามารีวิว skin ราตรีกันนะคือแบบ skin นี้คือ เซ็กซี่สุดใจยั่วสุดๆแต่ตอนเนี้ยก็คือประตูฉันโดนเปิดหมดแล้วยูริอืมลายนะละเอาห่วยเอาเอาพอเราไกลมาแต่แบบเผลอกดทำลายเฉยเลยมาค่ะต้องโดนตบนะโดนตบไปแล้วสองทีเหลืออีกแค่สองทีก็ขิดแล้วนะคะยูริแล้วพามาวนกันตรงนี้หรอโอ้โหมันวิ่งยากนะมันก็หายตัวไปเลยสิคะมาฮะทุกคนมามามาน้องยูริมาถ่ายชุดลาตีหน่อยค่ะลาตีอุตส่าห์ได้ชุดใหม่มาอ่ะได้กล้องแล้วใช่ไหมมามามาลาตีออกเฟดมาให้ถ่ายเลยค่ะอืมถ่ายระยะใกล้หรอลาตีก็ชอบนะคะอ่ะลองดูมุมใกล้ๆบ้างไหมคะเผื่อเห็น inspiration ในหน้าลาตีวิถีบกันทำไมใจเย็นๆนะคะหนู แล้วโอ้โหวิ่งสกายได้นำวิ่งด้วยนะคะนั่นใจเย็นๆก่อนพี่ยูริกลับมาถ่ายรูปหนูก่อนคือคือหนูไม่สวยหรืออะไรหนูได้ชุดมาใหม่เลยนะพี่ต้องถ่ายหนูบ้างคือหนูเป็นดาวค่ะ I am star อ้าวขึ้นขึ้นไปแล้วเอางงมากเอ้าแล้วแล้วอันนี้ใครคะเนี่ยอันนี้ไอติมแน่เลยไอแว่นเดี๋ยวก่อนนะไอแว่นมีประวัตินะคะเนี่ยไอเด็กนี่เดี๋ยวต้องโดนนะคะทีหลังเดี๋ยวมาจัดการคุณคุณช่างภาพก่อนเขาไม่ยอมมาถ่ายภาพเราได้ยังไงอะฮะหายตัวไปไหนแล้วเนี่ยหายตัวไวมากตรงนี้เขาไม่เดินหนืดหน่อยเหรอเอ้าอันนี้ไม่ใช่นะคุณช่างภาพไปไหนแล้วอุ๊ยอ่าอยู่นี่สินะ มาแอบในห้องนอนง่วงก็บอกราตรีดีๆสิคะแหมราตรีก็รอให้ถ่ายรูปอยู่อะยืนอ่า มาแชะสวยๆมุมข้าง เลิศค่ะคุณช่างภาพให้รางวัลไปเลยหนึ่งเค ด้วยการนวดแผนไทยไปที่ต้นคอ น้องนิพาวิ่งเล่นบนนั้นสนุกเลยนะ พี่ขอวางก่อนทับวิญญาณคุณช่างภาพไปเลยนะคะ เพราะว่าจบจากนี้เดี๋ยวจะดึงตัวไปแบบขอรูป เอ้าไปดึงเมมเดี๋ยวก่อนไอ้แว่นเจอตัวแล้วนะ เอ้าวิ่งไปวิ่งมาเป็นมดเลย เอ้ามา มานี่ดีนะจับถูกตัวน้องนิพาอย่ามาวุ่นวายให้มันมากมายนักนะลูก มาไอแว่นจำได้นะ คนนี้แหละค่ะที่มันเอามีดปักหัวราตรีมันเจ็บมากเลยค่ะ ตอนนี้หัวราตรียังมีแผลอยู่เลย มาค่ะทีนี้แกจะต้องได้รับแผลไปจากฉันบ้างนางแว่นแม่จะตบให้แว่นหลุดเลยฮิตสุดท้ายเนี่ย นี่แน่โดนจนได้ค่ะ มาจ้วงจ้วงจ้วงแกจ้วงหัวฉันฉันจ้วงทองแกเอาสิไม่เครียดแค้นเท่าไหร่เลยอะวางไว้นะคะเพราะว่าตรงนั้นวางบนแบบพิธีเอาเดี๋ยวก่อนมีใครมาหยิบวิญญาณไปอ่ะตายและมีคนหยิบไปอืมใครกันนะมันหยิบวิญญาณยูริไปชุบเนี่ยเอาเจนมาอยู่ทำอะไรแถวนี้คะวิญญาณเอ้าเขาชุบกันตรงนั้นแต่ว่าเดี๋ยวก่อนเจนแกมาตีฉันทำไมอิจฉาฉันละสินี่ดูให้เต็มตาค่ะชุดใหม่ฉันสวยแซ่บกว่าแกเยอะโอ๊ยไม่ต้องมาถีบหรอกค่ะถีบไปฉันก็ไม่ได้สวยน้อยลงชุดน่ะสวยแต่หน้าหน้าฉันมันทำไมฮะนางเจน ปากดีนักนะแกตีเอาตีเอาเลยนะมาแกตีฉันฉันตีแกบ้างมาสิมาสิผัดกันตีค่ะแกตีฉันแล้วฉันขอตีบ้างแล้วก็จ้วงจ้วงจ้วงเหมือนผัวแกไปเลย ปากดีก็ต้องโดนอย่างนี้แหละ <laughs> วางหุ่นเหยียบไม่ให้เกิดไปเลยมาค่ะทีนี้ขอไปดูไอ้แว่นหน่อยสิไหนคู่รักคู่แค้นของเราเนี่ยมันไปไหนแล้วนะเดี๋ยวนะใช่ใช่ไหมนิพาลูกปล่อยออกมา ร้ายนักนะเด็กคนนี้แต่ว่าไอ้นี่มันร้ายกว่าค่ะทุกคนเพราะฉะนั้น ปล่อยมันไปไม่ได้ขอเข้าก่อนมาดักหน้าไปค่ะเอา เดินมาเจอกันแล้วมียาได้ยังไงคะเนี่ยขอจับคอหน่อยมาอยากได้นวดแผนไทยแบบพี่ยูริไหมคะหรืออยากได้แบบจ้วงๆอีกรอบนึงหรืออยากสอนลำเอาไงเอาไงเอาจะกลับไปหยิบยาอืมตายใครตายคะใครตายให้พูดอีกทีอ่ะขอจ้วงอีกสักทีแล้วละกันเอาให้พุนเออก็ตามนั้นแหละค่ะคิดไปเลยนะเจ้าแว่นบังอาจมากนะที่มาจิ้มหัวเรานะอุ้ยยูริแหม มานั่งทำอะไรตรงนี้จ๊ะเนี่ยนั่งทำอะไรจ๊ะนั่งคนเดียวเหงาไหมเอ้าเขารู้ตัวแล้วเหรอว่าเรารู้ปะโท อุตส่าห์ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นแล้วนะพี่ยูริค่ะมาถ่ายรูปหนูหน่อยถ่ายอีกค่ะรูปเมื่อกี้มันไม่พอหนูจะไปลง Facebook Instagram และชมรมคนรักราตรีให้หมดเลยค่ะเพราะหนูคือดาวพี่ยูริกลับมาก่อนอุ้ยหรือจะกลับมาถ่ายตรงนี้คะตรงนี้มุมมันสวยมุมมันได้ใช่ไหมพี่ยูริฮะแต่พี่ยูริเนี่ยวนไม่หยุดเลยนะคะเดี๋ยวพี่ยูริจะได้ขีดตรงนี้แน่นอนเลยค่ะดิฉันแบบว่าการันเตอร์การันตี one two three four five ในวันที่ดีมาเรียนรำกับราตรีดีกว่าค่ะ คุณช่างภาพ อืม ได้ภาพพอใจแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปโพสต์แบบว่าโซเชียลให้หมดเลย ว่าแต่สองแม่ลูกคนนั้นเขาอยู่ไหนกันเนี่ย มาแอบสวดกันตรงนี้หรือเปล่าคะเนี่ย โอ้ย อุ้ยสวดกันฉ่ำเลย คุณเจน คุณเจนอะแต่เอาคุณหนูตรงนี้ก่อน จะไปไหนล่ะลูก จะไปไหนล่ะลูก โอ้ยสวดฉ่ำนะเราเนี่ย ตัวเนี้ยตัวแสบสุดแล้วในเกมอะเอาดีๆ แถมมีผ้าคลุมโกยด้วยอยากได้มากเลยเนี่ย แต่ไอชุดราตรีชุดดำนั้นอะก็คือตกกระป๋องค่ะ เพราะชุดนี้สวยกว่าใช่ไหมทุกคนแต่หน้าเนี่ยแต่งบ้างนะราตรีลูก ขอมาแต่ชุดบนมาแต่ชุดแต่ไม่บนหน้าเลยลูก อืมบนมาแต่อืตรงนี้สวดฉ่ำเลย สวดฉ่ำเลยนะเจนไม่สนอะไรทั้งสิ้น ฉันก็ไม่สนเหมือนกันนะอ่าเก็บนิพาก่อนเลยละกันเจนคำถามเลยนะคะ ทุกคนว่า แล้วเจนไปแล้วหรือยัง เอางี้ดีกว่า อืม สวดฉ่ำเลย
ฉันว่ามันสวดจนเสร็จนะลาตี
หนูก็ว่างั้นแหละพี่ ไอ้นี่เขาไม่เกรงใจผีบ้างเลย ก็เอาจนเสร็จจนได้นะเจน มันเจ็บนะโว้ย โอ้ยนางนี่ ปากว่าหนักแล้วตีหนักกว่าอีก โอ้โหลายนั้นเราเนี่ย โอ้โห และตรงนี้ที่เดิมเลยนะคะ เจนคุณคุณไหม ขิดที่นี่ก็จะขิดที่นี่อีกรอบใช่ไหม จะเอาใช่ไหม อืมช็อตนี่ นี่ฉัน rerun ช็อตปะเนี่ย อ่ะอ่ะอ่ะใครตีได้ก่อนชนะ เอาวิฉันตีได้ก่อนค่ะเจน เธอตีไม่โดน ฉันตีโดนก่อนวายวายวายแพ้แล้วนะเจนแพ้แล้ว อ่ะอีกทีใช่ไหมเอาอีกทีใช่ไหมอีกที ได้ค่ะอีกทีแต่ไม่ตีนะหล่อนมาจับคอไปเลยค่ะ แล้วก็จ้วงจ้วงจ้วงสองผัวเมียคู่นี้โดนจ้วงหนักมากเลยค่ะ กลับบ้านไปท้องเป็นรูโผล่แน่นอน รำเอาฤกษ์เอาชัยสักนิดนึงค่ะทุกคน ดาวดวงใหม่ได้เจิดจรัสแล้ว ใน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  สนุกกันไหมคะทุกคนควีนไม่ได้ทำคลิป Home Sweet Home นานเลยนะฮะ ใครสนุกหรือไม่สนุกยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกควีนกันได้นะ จะได้เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นคำแนะนำให้ควีนเอาไปปรับปรุงด้วย และตอนนี้ควีนก็ถึง หนึ่งพัน sub แล้วนะคะทุกคนควีนจะพยายามขยันลงคลิปให้มากยิ่งขึ้นนะฮะ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนแบบว่าเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นอกจากคอมเมนต์กดติดตาม กดกระดิ่งเอาไว้แล้วเนี่ย ก็ยังสามารถกด Super Thanks หรือว่าดูโฆษณาช่วยควีนได้ด้วยนะ จะเป็นกำลังใจมากๆเลยล่ะฮะ และอีกอย่างถ้าหากชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์หรือกดแชร์กันได้นะฮะ เอาล่ะ เดี๋ยวควีนต้องไปก่อนแล้ว พาน้องราตรีไปรำแก้บนก่อน แล้วถ้าใครอยากได้ชุดสวยๆแบบน้องราตรีเนี่ย ก็สามารถใช้โค้ดควีนไปซื้อมาได้นะฮะ เอาล่ะ เอาล่ะ ต้องรีบไปแล้ว เดี๋ยวเจ้าที่มาหักคออีก บ๊ายบายฮะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะ ในในนี่ใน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  ในในนี่ใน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 